สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็มาเจอกับ LukaaTH คนดีคนเดิม หลังจากที่ลงคลิปไปก็สนุกสนานดี แล้วคลิปล่าสุดมันเป็นคลิปอะไรวะ ผมจำไม่ได้แล้ว วันนี้นะครับผม LukaaTH ด้วยความโชคดีของผม ที่ผมไปฟาร์มตัวไก่มา ตัววอเวล 48 ณ ปัจจุบันเวล 49 เป็นที่เรียบร้อย ที่ผมไปฟาร์มตัววอมา แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ มัน drop กล่องแดงเว้ยทุกคน เหี้ย คือผมได้กล่องแดงมา ใจหนึ่งผมก็อยากขายอยู่ แต่ว่าเพื่อทุกคนไงครับ กล่องแดงวันนั้นผมไปดูราคามา มันมีคนโพสต์ขายอยู่ 170,000 เชี่ย เยอะอยู่นะ ถ้าสมมุติผมขายกล่องแดงไป 170,000 เงี้ย แล้วมันจะไปมีคอนเทนต์ได้ไงอะครับทุกคน ใช่ไหม เดี๋ยวก็หาว่าผมไม่เชื่ออีก นี่ไงกล่องแดง และคลิปต่อไปเตรียมตัวเลยนะ หมู 100 ตัว ตอนนี้มี 70 แล้วกำลังดองไว้อยู่ ดูครับทุกคน กล่องแดงสุดน่ารัก open เลยไหมอ้ายยังยังยังมา open อะไร ต้องลีลาหน่อยโห เป็นยูทูบเบอร์ทั้งทีต้องลีลาหน่อยนะครับ หลังจากที่มัน drop กล่องแดงมาปุ๊บ ผมเก็บไว้นานมากประมาณ 3 4 5 วันแล้วมั้ง เพื่อจะมาเปิดให้ทุกคนดูในวันนี้ คือผมแม่งดีใจจัดอะจริงๆผมก็อยากจะซื้ออยู่แหละกล่องแดงอะแต่ตอนนี้ราคาแม่งขึ้น ช่วงก่อนที่ผมจะซื้อมันอยู่ประมาณ100,000ไม่ก็ประมาณ120,000เชี่ยตอนล่าสุดผมเห็นมีคนขาย170,000ผมก็สองจิตสองใจแล้วว่าแม่งขายดีปะวะ <laughs> เนี่ยได้เยอะชิบหาย ก่อนที่เราจะเปิดนั้น เราจะไปดูกันก่อน ว่าไอ้กล่องแดงเนี่ย มันเปิดแล้วมันจะได้ตัวอะไร Let's go ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเว็บ Artwood Online อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่แบบต่างๆนะครับ ที่จะหาได้จากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันจะมีบอกว่ามันจะ drop จากตัวอะไร อันนี้ก็จะเป็นกล่องเถาวัลย์กล่องเถาวัลย์นี่แพงนะครับ กล่องเถาวัลย์แม่งหลายแสนอะ3-4 แสนนู่นอะวันนี้ผมเห็นมีคนขาย400,000นี่นะครับ ม้าก็จะ drop จากกล่องแดง มันจะเป็นม้านะครับ ใช้คำว่ามันเป็นม้างี้ดีกว่า <laughs> มันเป็นม้า แล้วแต่ว่าเราจะได้ม้าสีอะไร นี่ก็กล่องแดงเนี่ย มันจะได้ม้า ม้ากลางๆโง่ๆ นี่ก็ม้า เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเอาเงินไปซื้อเนี่ยเห็นปะเอาเพชรไปซื้ออะ1,000 กว่าเลยนะเหี้ยอย่างเยอะอะแล้วนี่ก็500กว่า นี่ก็500กว่า อันนี้ก็ม้า quest อันนี้ก็500กว่า ม้าสีเทา แต่จริงๆผมอยากได้สีดำว่ะ ไม่สีดำก็สีขาวอ่ะ อันนี้จากกล่องแดงหมดเลยนะครับ สีดำนี่ นี่ก็สีดำมาสวยผมว่านะ สวย อันนี้ม้ากระดูกที่ผมขี่อยู่ก็มีแล้ว เต่าผมก็อยากได้นะ ตอนนี้กำลังดองเต่าอยู่ เนี่ย ที่ผมอยากได้จริงๆนะเว้ย ที่ผมอยากเปิดเลยอะก็คือผมอยากได้ยูนิคอร์น เฮีย อย่างสวยอย่างแพงไงสัตว์ ม้ายูนิคอร์นครับทุกคน 3,000 กว่า 3,000 กว่า G อ่ะเออไม่ใช่ <laughs> 3,000 กว่าเพชรอ่ะ เฮียม้ายูนิคอร์นอ่ะ จริงๆเป็นไว้อันนี้ก็ได้ จริงๆอ่ะ อันนี้ก็พันกว่า ไอตัวนี้ก็เอ้ยอันนี้ก็เอ้ยนี่ก็กล่องแดงไปทุกคน เชี่ย3,000 กว่า อันที่แรๆก็จะมียูนิคอร์นกับ ตัวหานี่สีทองด้วยเฮียแต่ถ้าเป็นกล่องเถาวัลย์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นกล่องเถาวัลย์เนี่ยมันจะได้สัตว์ขี่ที่หลากหลาย จะได้กวางบ้างได้ เนี่ยอันอีแรงบ้าง ก็คือว่าบอสตาม map ต่างๆนั่นแหละ นะครับ แต่ว่ากล่องแดง จะได้ม้าโดยตรง แล้วแต่ว่าเราจะได้ม้าตัวอะไร ม้าสีอะไร นะครับ จะไปรีรอช้ากันทำไมล่ะ ใช่ไหมล่ะ จะไปรีรอกันทำไม ตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นจังเลยครับทุกคน 3 2 1มับ ยูนิคอร์นกูไปไหนอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> ได้ซ้ำหรือเปล่าวะ ไม่ซ้ำ โอ๊ย <laughs> ยูนิคอร์น ไอตัวนี้5,000 กว่าเออ500 กว่าปะไอเชี่ยยูนิคอร์นกูแต่ฝันจัด ไอ้เอ้ย นี่ไง ว่าแล้วอย่างเกลือเลยสัตว์เอ้ย520โอ้ จะร้องไห้ไอ้เหี้ย ทำไมต้องได้สีนี้ด้วยอ่ะ สีอื่นก็ดีนะสีนี้ก็ได้ สีนี้ก็ได้ ทำไมต้องเป็นสีนี้มันโทนเดียวกันหนาวแม่งงอมว่ะ ไอ้เหี้ย170,000กูไม่เห็นคุ้มเลยเหี้ยเอ้ย ม้าเทา อันนี้ม้าอะไรเนี่ยเขาเรียกมันม้าอะไรดีวะเนี่ย ไอ้เหี้ย อันนี้คือม้าอะไรเหรอครับ ม้าสีหมอกเปล่าเหี้ย ม้าสีเทา <laughs> ไม่ใช่ม้าสีหมอกด้วยเหี้ยม้าสีเทา โอเคครับทุกคน โอ้โห วันนี้ก็สนุกสนานกันเพียงเท่านี้ คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับวันเนี้ย จริง แต่คลิปหน้าผมจะมาตีหมู ผมจะเอาหมู หลังจากที่ผมตีไปเท่าไหร่อ่ะ ตีไป 100 ตัวละ 110 ตัวหรือเปล่า นะ จากคลิปที่แล้วที่ผมลงไป 40 กว่าตัว แล้วผมก็ไปตีรอบหลังอีก 50 ตัว แล้วก็ตีมาตัววันละตัวสองตัว ไอ้เหี้ย ไม่ drop เลย ม้า เฮ้ย หมูอะ ไม่ drop เลย ยังงอม ผมก็เลย ดองไว้ ดองไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกัน 100 ตัว ถ้าไม่ drop ให้ผมนะ ผมงอมจริงด้วย ผมจะเรียกหมูคุโรบุตะ <laughs> โอเคครับทุกคน วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ คลิปอาจจะสั้นนิดหน่อย อยากให้ผมทำอะไร ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ช่วยผมหน่อย ช่วยผมคิดคอนเทนต์หน่อย ผมไม่มีคอนเทนต์จะลงแล้ว หลังจากที่ได้กล่องม้าแดงมาเปิด ไอ้เหี้ยได้ม้าอย่างกากเลยเหี้ย <laughs> โอเคครับ บายบายจาก LukaaTH